สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้พี่จอยขออนุญาตมาในแนว spy spy สายลับค่ะทุกคนค่ะมองซ้ายมองขวาเอ๊ดูดูไปมาฉันไม่เจ็บ spy นะจะเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเลยพี่จอยว่าสวัสดีค่ะจ้ามาวันนี้เรามาทำเมนูขนมหวานวัตถุดิบตัวแรกก็คือถั่วเขียวกับถั่วเขียวนะคะในเมื่อจะทำขนมหวานวัสดุเพราะฉะนั้นวัตถุดิบตัวต่อไปก็ต้องเป็นน้ำตาลน้ำตาลค่ะทุกคนวันนี้พี่จอยพาทุกคนมาซื้อในซุปเปอร์แค่แค่บ้านกับทุกคนค่ะซื้อเซตออกมาฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาเทมาเที่ยวจุ่มจ้ำจุ่มจ้ำเลยค่ะทุกคนค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรมันไม่ใช่ปัญหาและอุปสรรคในการทำเมนูนี้ค่ะทุกคนค่ะเริ่มต้นด้วยการเอาตัวเกี้ยวมาล้างกับทุกคนค่ะมีคนมาช่วยล้างด้วยวันนี้ลูกสาวกับลูกสาวล้างให้บ่อยๆให้ไล่ๆเที่ยวกับทุกคนค่ะเหม็นในจมคือดีเหม็นในลอยขึ้นมาไม่ดีไม่ดีแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำปันนี้ปันนี้นะคะทุกคนขั้นตอนต่อมาพี่เจ้าก็เอาน้ำใส่หม้อนะคะทุกคนค่ะไม่ต้องให้เยอะมากมายเอาแค่นี้พอแล้วก็พอมันเริ่มร้อนก็ใส่ตัวเกี๊ยวลงไป เอาตัวเกี๊ยวใส่ลงไป แล้วก็คนคนให้มันเกลี่ยเกลี่ยให้มันทั่วก้นหม้อพันนี้พันนี้นะคะทุกคนค่ะปิดฝารอสักแป๊บหนึ่งให้มันเดือดผลักผลักแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะให้มันเดือดผลักผลักพันนี้นะคะแล้วก็ต้มต่อสักสิบห้านาทีนะคะเปิดมาฝ้าหม้อร้อนช่ำที่สำคัญตัวเกี้ยวก็แตกตัวเต็มที่แล้วค่ะทุกคนค่ะทีนี้ก็ปิดไฟไว้สักแป๊บหนึ่งแป๊บนี้ก็ประมาณสามสิบนาทีค่ะช่วงนี้พี่จอก็ใช้เวลาว่างด้วยการไปรีดชุดนักเรียนให้กับลูกสาวนะคะเพราะว่าได้ถึงวงนี้พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งกับทุกคนค่ะทำหน้าที่เป็นคุณแม่ที่ดีเป็นภรรยาที่ดีแล้วก็เป็นซีภรรยา <laughs> มีความโมมีความโมนี่คือหน้ากล้องนะล่างกล้องอย่าอย่าได้พูดถึงเลยค่ะให้มันผ่านๆไปเถอะค่ะทุกคนค่ะรีดไปรีดมาเวลาผ่านไปไวไวเมื่อกว่าหกค่ะสามสิบนาทีก็ผ่านไปผ่านไปแล้วค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะไปแลหม้อถั่วเขียวกันเปิดมาถั่วเขียวก็ตายแบบว่าฟูแต่หม้อไปนี่ค่ะทุกคนค่ะน้ำผ่านแห้งไปสักขีดต้องใส่น้ำลงไปเติมอีกสักขีดนึงค่ะทุกคนค่ะเติมแบบนี้ให้ท่วมเนื้อถั่วเขียวขึ้นมาสักกาหน่อยหนึ่งนะคะเราให้มันร้อนให้มันเดือดปุดปุดพันนี้พี่โจก็ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลอ้อยลงไปอีกนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรหมดถ้วยเลย และพี่จอยก็ใส่เกลือไปด้วยกระหยิบมือหนึ่งค่ะทุกคนค่ะใส่กับเกลือไปยิบมือหนึ่งเพื่อให้รสชาติมันหวานหอมแล้วก็แล่มค่ะทุกคนค่ะคนๆให้เข้ากันให้น้ำตาลมันลายลายละลายละลายนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็รอให้มันเดือดให้มันร้อนก่อน แบบนี้คือเรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะเมนูถั่วเขียวต้มน้ำตาลอันนี้พี่จอยตักให้คุณสามีกินค่ะต้นพี่จอยชิมชิมชิมจางย่อยปุ๊ดเติบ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 กันทุกคนค่ะตักใส่ถ้วยจนแบบเต็มถ้วยเกือบจะล้นถ้วยกันเลยทีเดียวขอย้ำอีกสักนิดค่ะว่าพี่จอยชิม ไม่ได้กินจริงจังเนาะชิมชิมพาไปชิมกันนะบ้านค่ะโต๊ะกินข้าวหน้าบ้านเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะข้ออภัยในความไม่สมบูรณ์ของภาพนะคะพี่จอยแบบถือทาดเองแล้วก็ท่ายเองด้วยก็เป็นอะไรอะไรที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าใดนี่ค่ะคุณสามีชิมแล้วก็ชิมชิมไม่รู้ว่าเต็มใจชิมหรือโดนบังคับไปชิมได้กินกินไม่เตอะทำแล้วก็กินกินไปช่วยกันเป็นช่วยกันทำงานทำการกันมั้งนะทุกคนค่ะและแล้วทุกอย่างมันก็หายไปถ้วยเหลือแต่ถ้วยเปล่าค่ะทั้งตัวทั้งเขียวทั้งน้ำตาลทั้งน้ำเชื่อมหายหมดทีนี้ถึงกลายพี่จอยชิมชิมค่ะอย่างมาชิมพี่จอยชิมนิดๆหน่อยๆค่ะทุกคนค่ะไม่หันกินมากมือยังกลัวอ้วนกลัวอ้วนต้องรู้จักต้องรู้จักดูแลตัวเองด้วยนะคะไขมันความดันได้เบาหวานตามมาเอาแค่ชิมนิดๆหน่อยๆให้รู้ว่าเออรสชาติมันเป็นยังไงกันนั้นพอกับทุกคนค่ะฝากทุกคนก็ติดตามก็ใจคอมเมนต์แล้วก็ช่วยแชร์คลิปให้พี่จอยด้วยนะคะ Subscribe ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้พี่จอยได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกันต่อไปต่อไปเรื่อยๆค่ะข้อแน่นอีกนิดนะคะว่าพี่จอยชิมชิมไม่ได้กินจริงจังค่ะเดี๋ยววันได้ว่างๆขอมากินจริงจังให้ดูชิมจริงๆค่ะนี้นะคะชิมชิมค่ะทุกคนค่ะชิมจริง